สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ผมทำคลิปนะครับ รถ Toyota Altis นะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับผม เกียร์ออโต้ปี 2011 เครื่องยนต์ดูโอนะครับผม มีหลายคนถามว่าเครื่องยนต์ดูโอนะครับ เป็นแบบไหนนะครับผมก็จะเรียนให้ทราบนะครับว่าเครื่องยนต์ดูโอก็คือจะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่ เป็นวาล์ว automatic นะครับผม เป็นระบบวาล์วแปรผันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะไม่ต้องใช้คนตั้งวาล์วนะครับผม ก็จะเป็นการซ่อมง่ายนะครับ ไม่ต้องมาตั้งแผ่นชิปแผ่นอะไรนะครับผม คันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ 139,000 บาทนะครับผมพี่น้อง หากท่านใดสนใจก็มาชมกันที่บ้านแต้นะครับตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องชมนะ ครับ พี่น้อง สนใจก็มาชมได้นะครับผม เป็นรุ่น 1.6G นะครับพี่น้องครับ นะครับ ก็มาชมกันได้นะครับผมที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ พวกเบาะภายในประมาณนี้นะครับผมนะครับ เล่มเอกสารมาแล้วนะครับสำหรับคันนี้ครับผมนะฮะ เป็นตัว G นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอ้หอมเลยภายใน สตาร์ทก่อนแบตเตอรี่มีหรือเปล่าไม่รู้นะครับจอดนาน เพิ่งมาจากภูเก็ตนะครับ ทีเดียวติดเลยนะครับผม ทีเดียวติดโอ้น้ำมันไม่เยอะนะครับผมน้ำมันนิดเดียวนะ ชึ่งเดียวนะครับผม เครื่องดีมากนะรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมรุ่นนี้นะครับ เป็นรถบ้านแท้เลยนะครับคันนี้ครับ มาชมได้นะครับผม กล้องผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่น้องครับต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ช่วงเช้าๆถ้าเป็นพวกโตโยต้ารอบจะสูงอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับผมแล้วก็จะวอร์มเครื่องของมันโดยอัตโนมัตินะครับ รถคันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สประการใดนะฮะเป็นรถเดิมๆไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผม นะครับไม่เคยติดตั้งแก๊ส ครับเดี๋ยวพาพี่น้องชมโดยรอบนะครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ 139,000 บาทนะครับผม นะครับฝนตกเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องครับ สนใจก็มาชมกันได้นะครับผมอยู่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับ สำหรับท่านที่มองหารถใช้ก็มาชมกันได้นะครับผม มันโอ้นะครับผมฝนตกนิดหนึ่ง วันนี้ลมแรงนะครับผมนะลมแรงนี่เครื่องนะครับผมเครื่อง คันหน้าสวยๆนะพี่น้อง สวย รถบ้านประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องนะครับผมสนใจก็มาชมกันนะครับ สนใจก็มาชมกันได้นะครับอยู่ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ 0933736126 นะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องดูคลิปจบนะครับผมก็ อย่าลืมนะครับ มาชมกันให้ผมหน่อยนะครับผมนะ หารถใช้นะครับผมคันนี้เป็นรถบ้านไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับผมเดิมๆนะครับ ก็สีมีข่วนตามอายุการใช้งานนะฮะราคานี้เรา ไม่ได้เก็บให้นะครับผมก็พี่น้องเอาไปเก็บเอาเองนะครับผม รถบ้านนะครับผมจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะแต่เราขอขายเงินสดก่อนก็แล้วกันนะครับผม เอกสารคู่มือมาแล้วนะครับเป็นเครื่อง 1,600 รุ่นตัว G นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะ หารถใช้งานส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะครับ ก็ทักทายมาก็แล้วกันนะครับ ฝาก อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ครับดูรถที่สุรินทร์นะฮะอำเภอรัตนบุรีบ้านแต้นะครับผม นะครับสนใจก็มาชมกันก็แล้วกันนะครับผมเป็นรถบ้านไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องครับผมดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมทักทายมาเล่นด้วยกันนะ อยู่จังหวัดไหนก็รายงานตัวด้วยนะครับผม ผมขออนุญาตดับเครื่องก็แล้วกันนะน้ำมันผมไม่เยอะนะครับผมนะครับ นี่นะครับ Toyota Altis นะครับผมเครื่อง 1.6G นะครับปี 2011 นะครับผมนะครับ สนใจก็มาชมได้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผมนะฮะขออนุญาตอีกรอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับพี่น้องครับ รถบ้านแท้ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับพี่น้องครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 ตั้งราคาไว้ที่ 139,000 บาทครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม